ชาวโซเชียลจับตา จีน่าไม่ตอบปมเลิกทอยแล้ว ยังคงเป็นคู่รักที่ถูกจับตามองมาตลอดจริงๆสำหรับนักแสดงหนุ่มทอยปฐมพงศ์และนางแบบสาวจีน่าวิรายา ที่หลังจากเปิดตัวคบกันก็ถูกกระแสโจมตีอย่างหนัก แต่ทั้งคู่นั้นก็จับมือฝ่าอุปสรรคกันมานานถึง สอง ปี แต่ทว่าล่าสุดกลับมีข่าวลือหนาหูเรื่องรักร้าวและการเลิกรากันออกมา แต่เมื่อเจอสื่อทั้งคู่กลับเลี่ยงที่จะตอบคำถามถึงความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ได้มีงานเปิดตัวละครเวที อย่างเรื่องลิขิตรักชิงบัลลังก์สื่อได้มีโอกาสเจอกับหนุ่มทอย จึงได้ถามถึงข้อสงสัยนี้ แต่ทว่าหนุ่มทอยกลับไม่ได้ตอบอย่างชัดเจน และยังคงเป็นข่าวลือให้หลายคนนั้นจับตามองมาตลอด จนกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา สาวจีน่าได้ไปร่วมงานเก็บภาพบรรยากาศกิจกรรมเก็บตัวของหนุ่มหล่อผู้เข้าประกวด เดฟอนเต้ Present Mister International Thailand ณ โรงแรมแมนดาริน สามย่าน ก็ได้มีเวลามาตอบคำถามผ่านสื่อด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อถูกถามถึงข่าวลือในครั้งนี้ เธอก็ตอบสั้นๆเพียงแค่ว่าเธอยังไม่สะดวกจริงๆ ถ้าถามว่าพร้อมจะออกมาพูดใช่ไหม ก็คือว่ายัง เพราะตอนนี้ทำงานและแฮปปี้กับงานมากๆ ส่วนเรื่องความรักเธอกล่าวว่าตอนนี้ได้รับความรักจากทุกคนอย่างมากมายเลยทีเดียว จนภายหลังจากได้ฟังคำตอบของทั้งสองคน หลายคนก็พุ่งเป้าไปยังความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของทั้งคู่ ว่ากำลังมีปัญหาตามที่ข่าวลือออกมาเป็นจำนวนมาก แต่ถ้าหากย้อนกลับไปในช่วงแรกที่ทั้งคู่เปิดตัวคบกันใหม่ๆ หลายคนก็สงสัยว่าทำไมเธอและเขานั้น ถึงเป็นคู่รักคนดังที่ถูกจับตามอง และมีกระแสดราม่าออกมาให้เห็นอย่างมากมายขนาดนี้ ซึ่งนั่นก็เริ่มมาจากที่หนุ่มทอยได้มีข่าวเลิกรากับอดีตคนรักเก่าอย่างสาวมุกวรณิตเพราะมีการโยงข่าวเมาส์ถึงสาวจีน่าว่าเป็นมือที่สามกับความสัมพันธ์ของแฟนหนุ่มจนเจ้าตัวนั้นต้องออกมาแก้ข่าวว่าไม่ได้เป็นความจริงเพราะเธอรู้จักกับหนุ่มทอยและสาวมุกอยู่แล้วเมื่อทั้งคู่ได้เลิกรากันไปจึงได้มีโอกาสพูดคุยกับหนุ่มทอยและไม่ได้มีการคบซ้อนแต่อย่างใดซึ่งประเด็นนี้หนุ่มทอยเองก็ได้ออกมายืนยันเช่นเดียวกันว่าได้เลิกรากับแฟนเก่าก่อนที่จะเปิดใจคุยกับคนใหม่และไม่มีเรื่องมือที่สามในการเป็นสาเหตุที่ต้องเลิกรากับสาวมุกอีกด้วยแต่อย่างไรหลังจากที่ทั้งคู่เปิดตัวคบหากันอย่างเป็นทางการก็ไม่เคยสวีทหวานโพสต์รูปคู่ออกมาเป็นเวลานานเพื่อหลีกเลี่ยงจากการถูกโจมตีจากชาวโซเชียลมาตลอดก่อนที่วันฮาโลวีนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ได้ตัดสินใจลงรูปคู่ด้วยกันเป็นครั้งแรกและหลังจากนั้นก็มีออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆอย่างช่วงวันวาเลนไทน์ก็ได้โพสต์ภาพสวีทหวานกันสุดๆซึ่งหลายคนก็มองว่าความรักของทั้งคู่นั้นกำลังไปได้ดีเพราะยังตัดสินใจรับงานเป็นแขกรับเชิญคู่กันในรายการแฉเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาอีกด้วยแถมยังเปิดใจเสียงสั่นถึงความรักที่ต้องจับมือสู้มาด้วยกันเป็นเหตุให้หลายคนนั้นเข้าไปให้กำลังใจทั้งคู่อย่างล้นหลามแต่ทว่าล่าสุดปมข่าวลือเลิกราที่ออกมาให้เห็นนั้นทั้งคู่จะไม่ได้ตอบคำถามในเรื่องนี้อย่างชัดเจนแต่หลายคนก็คาดเดาว่าการเลิกรานั้นเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้มีอยู่ไม่น้อยทีเดียวแต่อย่างไรก็ต้องรอทั้งคู่นั้นออกมาชี้แจงเรื่องนี้ต่อไปค่ะ